สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแฟนๆที่ รอติดตามเลขปู่ชีปะขาวนะท่านผู้ชม ก็มาแล้วนะครับล่าสุดนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นตัวเลข672นะท่านผู้ชม ด้านบนนะครับส่วนเลขล่างก็จะเป็นเลข56ท่านผู้ชมเนาะ672ก็อย่าลืมซื้อ67 76 72 27นะผู้ชม ส่วนด้านล่างก็จะเป็น5665นะผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม สำหรับตัวเลขนะผู้ชมเนาะ เราก็จะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมก็จะเป็นเลข672นะครับด้านบนเนาะ67 76 72 27นะผู้ชมส่วนด้านล่างก็จะเป็น5665นะผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย